ก็ฮัลโหลสวัสดีฮะก็อยู่กันในช่อง KVK BOGH นะฮะเออตอนนี้เราก็อยู่กันในไหมครับ กูพูดไว้นี่แหละคือแบบมันไม่มีกล้อง slow motion เลยว่ะก็เลยก็อยู่กับช่องคุณ
บีอาร์เค
B B R K B O G H นะก็คือนามสกุลก็เหมือนช่องเรานะ
Channel
ก็เดี๋ยวกูขอปรับปรุงไหมครับกันนะ ก็อย่างเช่นเคยคนที่ดูคลิปแรกของเราก็คือช่องนี้จะมีคำหยาบแล้วก็บางส่วนจะมีแต่เกมในมือถือใช่ฮะมันจะมีแต่เกมบนมือถือนะเราก็จะเรากูปรับปุ่มดีไหมวะปรับปุ่มดีกว่า ปรับเนี่ยส่วนใหญ่เราไม่ต้องจำเป็นต้องทำเหมือนในคอมก็ได้นะ เพราะยังไงอ่ะถึงเราทำเหมือนเหมือนคอมอ่ะยังไงคนก็รู้นะว่าเราทำเหมือนในคอมก็ช่างมันเถอะเออคอมเมนต์ด่าก็ได้นะว่าเราเอออะไรจะคอมเมนต์ด่ากูเลยแล้วกูจะพูดทำไมวะเออเดี๋ยวโดไม้เลยเดียวตัดไม้ตัดไม้ทำลายป่า <laughs> ไม่ได้แอบหรอกไว้อะมันมันคือมันสิงสถิตเลยอะเดียพี่ขุดไม้ไม่ได้ฮะนี่ก็เรากับคุณช่อง KVK BOGH ก็เป็นฝาแฝดกันฝาแฝดพ่ออะเป็นเป็นพี่น้องกันดิเออเป็นพี่น้องกันนะฮะช่องนี้อาจจะมีคำหยาบเยอะมากเลยนะก็ขอประทานอภัยนะก็กูขอโทษหลายคลิปแล้วนะก็เราก็อยู่กันใน Minecraft กับโหมดมีชีวิตนะหลายคนก็จะบอกว่าเฮ้ยทำไมทำไมทำไมเอ้ยผมก็ชื่อว่าดีไซน์นะก็ทำไมดีไซน์เล่นช่องเก่าเอ้ยเล่น Minecraft ภาคเก่าจังก็ช่างแม่เถอะก็ที่เลือก Minecraft ภาคเก่าเนี่ยก็คือถนัดด้วยไงถนัดด้วยภาคใหม่แม่งสัตว์ประหลาดโคตรเยอะเลยว่ะก็ช่างแม่เถอะช่างแม่มันเถอะโคตรงานมันโคตรเยอะอะฮะก็ตัดไม้ฮะตัดไม้ตัดไม้ทำลายป่าอะก็เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหาทำเลเลยไปหาทำเลเลยหาทำเลที่สร้างบ้านอะ
มึงอะ
โอ้ที่กว้างๆหน่อยทำเลห้องอยู่ในถ้ำเหรอ
เอ้า วิชาตั้งของเขาเลย
สร้างกล่องครับอ๋อก็เดี๋ยวก่อนนู่นทำเลอยู่แถวนู้นอะแถวนู้นอะน่ะน่ะแถวนั้นอะเออนั่นแหละกูจะชี้ตรงนี้เนาะ
อืม
What the fuck โอ้ยเดี๋ยวไม่เอาเปรียบให้สร้างกล่องครับเดี๋ยวสร้างอ้าวกดผิดกดผิด
อะไรของเธออะ
สร้างกล่องครับของนี่ได้กล่องครับมาแล้วอันนึงแล้วก็ปั๊บวางฮะ
วาง
ก็สร้าง ก็ต่อไปละอย่างแรกที่เราต้องสร้างก็คือในบ้านเนี่ยมันจะมืดไวใช่ไหมนั่นแหละเราก็คือต้องไปหาขุดไปหาขุดหินฮะเราทำไมต้องไปไกลฮะกูขี้เกียจขุดดินไงฮะนั่นแหละขี้เกียจขุดดินฮะก็เลยต้องไปไกลหน่อยเนาะไปนะเพื่อความสมรรถภาพใจผมจะทำเดี๋ยวมึงตามมาโต้หินเรื่อยเลยนะเดี๋ยว
อะไร
ก็ต่อไปอะตัดไม้ เฮ้ยตัดไม้พ่อนะตัดหิน ไม่ใช่สิตัดหินตัดหินตัดหิน ขุดหินขุดหินไม่ใช่ไม่ใช่ตัด ก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะเราก็มา ย้ายที่มาถ่ายนะฮะถ่ายถ่ายทำวิดีโอที่ถ่ายอยู่เนี่ยแล้วก็ย้ายมานั่งนอกบ้านดีกว่าก็ทุกคนบางคนอาจจะได้ยินเสียงน้ำนะก็มันมีปลาคาร์ฟอยู่ฮะปลาคาร์ฟเป็นบ่อน้ำครับผมเลี้ยงไว้
ไม่ใช่ปลาคาร์ฟกุ้ง
ใช่กุ้งกุ้งปลาคาร์ฟตายหมดแล้ว
ปลาคาร์ฟตายแล้ว
เออใช่ปลาคาร์ฟตายหมดแล้วก็
เสียใจ
เสียใจเสียใจ ก็โอ้ยไอหาเดีย
โดของอ่ะ
What the fuck
ดูมั่ง
เอาเร็วเร็วเร็วตัดไม้อะ <laughs> มึง <laughs> มึงทำติดกูเลยนะ ว่าแต่เราทำทำบ้านในถ้ำนี้ดีไหมล่ะเอ้ยไม่ใช่ถ้ำสิทำตรงนี้เลยไหม
ไม่อ่ะ
ไม่หรอ
แล้วแต่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขุดหินรอเลยเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรีบไปสร้างบ้าน
ทำตรงนั้นก็ได้นะ
นั่นแหละกล่องครับช่างแม่ง ก็เจอไก่ เดี๋ยวฆ่าไก่หาฆ่าไก่
โคตรสปีดเลย
เพราะว่าไก่ฆ่าสองครั้งมันจะตายเลยถ้าใช้มือหรอกถ้าใช้มือไม่แน่ใจใช้อาวุธอะสองครั้งตายอะครั้งที่สอง
ไม่หรอก
นั่นเองไก่นี่โคตรมหัศจรรย์เลยตัวจิ๋วมาก หลงหลงอะไรล่ะเดี๋ยวพานำทางเดี๋ยวนำทาง
อู้ดูเลือดดิ
เฮ้ยทำไมเลือดพี่ลดอีอาหารพี่ลดวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสร้างเดี๋ยวรีบสร้างรีบสร้างอันนี้ก่อนดีกว่าเนาะ อย่างแรกที่เราจะต้องรีบสร้างคือบ้านฮะ ก่อนที่จะสร้างบ้านเลยอะเราต้องเราต้องการไฟ
เราหิวมาก
เออแค่นี้พอเอาถ่านแค่นี้พอ
เราหิว
ว่ายังไงเราครับไปมันก็จะมีมันก็จะมีไฟเล็กๆน้อยๆเนาะ ก็ไปรีบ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  go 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 let's go let's go แล้วก็ มีไม้ยี่สิบสี่อันทำอะไรได้
ดิฉันมีดาบยัง
ยังเดียวครับให้เลยเดียวครับให้เลย
เนี่ย
โอเคครับให้เลย นะ ปรับเดียจะบอกอย่างหนึ่งนะ บ้านเราเนี่ยพออยู่พอมีอยู่นะ พออยู่พอมีพอมีพออยู่ปะ ไม่รู้อะ
พูดไม่ออก
<laughs> พูดไม่เป็น ยังพูดไม่ออก เฮ้ยเดี๋ยวจะสร้างกว้างจัง เดี๋ยวไม้มันจะหมดนะเพราะเพราะว่าจะบอกข่าวดีอะไรนะ อยากรู้ไหมคือพระอาทิตย์จะตกแล้ว
ต้องเร่งหน่อยเอาแล้วตรงไหนจะสร้างประตู
<laughs> เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ
เรา
เออไม้หมดแล้วเหรอ What the fuck ก็ต่อไปฮะรีบไปตักไม้
เดี๋ยวเราก็ต้องไปใช้ดาบหินตักไม้อุ้ยลูกไก่
ใช้ดาบหินพ่อมาตัดไม้ รีบตัดดิรีบตัดรีบตัด
ขวานขวานเออ ได้แล้
go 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 ตัดไม้อะ
ว
ตัดไม้ทำลายป่า
สนุกจังเลย
<laughs> ตัดไม้ทำลายป่ามึงสนุกเหรอ
จะหยุดด่าแน่ เนี่ยอยู่ดีเลือดก็ลดอ่ะ
ใช่ เพราะว่ามันหิวไงเลือดอาจจะลดไปนิดนึงก็เหลือของมัน เดี๋ยวเดี๋ยวครับประคูประตูเลยประคู เดี๋ยวครับประตูเลย
ไปครับเลย
เอาพี่ครับหมดแล้ว คือตอนเนี้ยบ้านเราอ่ะคือต้องประประหยัดมาก เลือดพี่ไม่ลดนะ แต่อาหารน่ะลด
อาหารมันลด
จะต้องยังไม่มี โคตรแหลกเลยอ่ะ พี่บอกได้เลย บอก go go ต่อไปฮะ ก็ ก็สามารถไปรู้ได้ แต่บางคนก็รู้แล้วแม่งก็คอมเมนต์ด่าผมนะ ก็เรื่องของมึง ก็ฮะ ต่อไป วู้อุ้ยไม่ครับแหลกโคตรอะ โคตรแหลกไม่ใช่หรอ เดี๋ยวเดียรีบทำประตูเลย เดียรีบทำประตูเลย
เป็นไม้ก็คือ
เออรีบตัดไม้ตัดไม้เยอะๆเลยนะ โอ้ยเหตุผลคงไม่ต้องรู้
เปิดเปิด
เนี่ยไก่เนี่ยเราจะ
เปิดหมด
ฆ่าให้มันตายสองครั้งเลย
พี่เขาตายอยู่แล้วว่า ตายถ้าเขาตายห้ามเก็บของเนาะ
เอ้ย โอ้พี่ไม่เก็บของหรอกรีบกับเออเนี่ยเดียเก็บไข่ไก่ แล้วก็เดี๋ยวฆ่าไก่มาให้แล้วก็จะจะทำเมนู
ใครช่วยฆ่าเขาหน่อย
ไม่ต้องหรอกไม่ฆ่าหรอก
ไม่นะ เถอะนะ
แต่เดียจะไม่ได้เกิดแถวนี้นะขอบอกไว้ก่อน <laughs> เดียแล้วเดียก็ต้องตายอ่ะ นี่เดี๋ยวไปทำเดียขุดเตาผิงมายัง
ยังใจ
<laughs> อุ้ย
อ๋อ
เดียไปขุดเตาผิงมาเลยเร็วๆเพราะว่าเดี๋ยวมีที่ขุด ก็เฮ้ยเดียวเดียวเดียว เดี๋ยวเพิ่งขุดอย่าเพิ่งขุดอ่ะตามมา
ใจฆ่าเขาก่อนนะเขารู้
<laughs> อีอ้วนนี่จะให้กูฆ่าตลอดเลยวะ
เร็ว
เดี๋ยวขุดเตาผิงก่อน ก็มันจะเป็นอะไรที่โคตรโคตรฟินอ่ะโคตรโคตรฟินว่าโคตรยาก
ห้ามเอาของเขาไปเนาะ
เออ ก็มาฆ่าในบ้านได้เลยนะ เพราะว่าเราพี่รีบไป
จ้ะ
อ้าวขุดกล่องครับดิ
ใครอะพูดอะ
ทำไมเดียโอ๊ยรู้เลยชะตากรรมเดียเดียจะต้องตายแล้วเนี่ยน่ะจะตายแล้วเพราะหิวข้าวมาก
ห้ามเก็บของ
ไปตายไกลๆสิครับ ถ้าจะตาย
ห้ามเก็บของเป็นอันเด็ดขาดนะ
ก็ไป
เป็นเรื่องเนาะ
เลย ไม่เก็บของหรอกนะ แค่จะโดของ
ช่วยข้าหน่อย
เดียเสียใจด้วยนะระวังเจอซอมบี้ creeper skeleton แม่งมาเป็นชุดเลยวะ what the fuck ก็ต่อไปฮะ อย่างแรกที่เราต้องครับก็คือไม้ไม้ไม้
ไม่ใช่อะไรนะ
ไฟ ไฟกายสิทธิ์นะก็
ทำไม
ออกแล้วก็เข้าใหม่มึง ว้ามากและโคตรเฮ้ยเดียมีดาบให้พี่ไหม
เนี่ย
ตุ้ยอุ้ยเดียเป็นอะไรตายวะ
อืม
โอ้ยังไม่ตายเหรอเนี่ย
ก็พี่ชายเร็วๆรีบหาของให้หนู
เอาก็เดียให้พี่ ว่าเดียวางเตาผิง
เอาตี
วาง วางเลยวางเลยวางเลยวางยัง แล้วอดทนนิดนึงอดทนนิดนึงอดทนนิดนึงอดทนก่อนเร็ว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 
ดู จะตายอยู่แล้ว พี่ชายบอกให้ฆ่าใคร
เร็วเร็วเดีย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 ว เสร็จยังเสร็จยังเสร็จยัง
ห้ามเอาของหนูไป
โอ้มัน โอ้โหเดียวเดียวเดียว โชคดี อาร์ พี เดียวเดียว เดียว
เดินไปอย่างนี้
เดียวไปเดียวไปเดียวกินเดียวกิน เดียวเดียว
ยู โอมาดูอ่ะ
โยนได้แล้ว กินกิน อ่า
เอาอีก
มึงต้องการอะไรมั้งวะก็แบบว่า รีบทำเลยรีบทำเลยนะ นางซึ่ง เดี๋ยวเราครับอันนี้ก่อนเพราะมันสำคัญเนาะก็ไปก็ดาบเลยถ้ามันมีดาบให้กูจะครับนะก็ เดี๋ยวรอในเตาผิงก็แล้วเอ้ยไอเดีย มึงเล่นพี่เลนจังเธอเล่นพี่เลนมากเลย เฮ้ยเดียไปเอาแมงมุมมาไหมเดีย
อ้อ
เดียแมงมุมแมงมุมเจอแมงมุม หายตัวน่ะเดียปาไปฆ่าไปฆ่า เดี๋ยวจะกินเดี๋ยวโชว์กินตาแมงมุม
ตายเลยเดี๋ยว
เฮ้ยเห็น creeper เดียว
สองตัวเลย
เดียเดีย creeper
ไหน
ไอเดีย creeper เข้าไปตรงบ้านเร็วๆเข้าเข้าบ้านเข้าบ้าน
อุ้ยพี่ตายช่วยด้ว
เอาเดี๋ยวเดียวเร็วๆเปิดประตูไว้
ย
เดี๋ยวเปิดเปิดปิดปิด
ไอแมงมุมมัน
อ้าวแมงมุมมันโอ้โหเดียเดียโดนฆ่าโอ้โหภาพติดตาเลยภาพติดตา เลย
ห้ามเอาของหนูไปนะ
เออ พี่ไม่ได้เอาของไปหรอก เดียเร็วเร็วเร็ว
โอ้ยมันต้องเป็นตัวหนูแต่
เปิดประตูแล้วเร็วๆเดียวิ่งดิวิ่งติดตาแล้ว
ไม้อัวหายไปใส
เนี่ยเดียตรงตรงนั้นอะตรงนั้นอะตรงนั้นอะ โอ้ตรงนู้น
นะ ผมคงไม่เชื่อที่ตัวตน
<laughs> กูไม่ได้เป็นขโมยสักหน่อยนะไอ้หนู ไอ้หนูคุณกล่าวหาให้มันดีสักหน่อย ไป ขุดยากขุดยาก บ้านเรานี่โคตรพออยู่พอกินเลย เป็นไงเดียโดนแมงมุมฆ่าครั้งเดียวตายเลยทำไมอ่ะ ไม่ไม่ทำไมเหมือนมันบ้านเราจะไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ ปักไปอีกอันหนึ่งเพื่อความสว่าง เออเดียมีไม้นี่นะ
มีมาตั้งหกสิบสี่กับหกสิบสี่
โอ้น่าฆ่าเลย
สองชุด
เดี๋ยวพี่ออกไปฆ่า เดี๋ยวทำที่เก็บของ มีไม้เลยเดียวขอไม้หน่อย
อ่ะแปดอันพอ
อืม เอามาแปดอัน
อึ๊บ
ก็
เข้าตรงวิไฟใช่ไหมนู่นอ่ะ
ไม่เข้ามั้งเลยนี่ถามได้ ก็ ก็
รอเลย
เราจะทำกล่องคราฟไว้ก่อนนะ เฮ้ย ไม่ใช่ เราจะเอากล่องก่อนก่อน กล่องก่อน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 กล่อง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  กล่องเนี่ยมันใช้ไม้แปรรูปเยอะมาก แล้วตอนนี้เราก็ใช้ไม้แปรรูปเยอะมาก ช่างมันเราไม่ทำกล่องละ เดี๋ยวเดี๋ยวจะแอบไปไหนล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวได้ยินเหมือนที่ได้ยินนะ
ได้ยินสองซอมเบ้ ที่หนูทำอ่ะรู้ไหมจำไหม
ซอมบี้
หนูจึงจำ อยากรู้ไหมบอ
ไม่ เรื่องอะไรต้องรู้
ไอ้ซอมบี้เธออย่ามา
อันนี้มาหนึ่งอันแล้วก็อันนี้หนึ่งอันแล้วก็
โอ้ย
อ่าเป็นไปเข้าก็เข้าครับมาหนึ่งอันนะ ต่อไปเลย ก็